ยินดีต้อนรับสู่ TestingCar วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจ Isuzu D-Max Hi-Lander L ปี 2026 กันอย่างใกล้ชิด ซึ่งเป็นชื่อที่ได้รับการยอมรับในวงการรถยนต์ อเนกประสงค์สมรรถนะสูง และรถกระบะสำหรับใช้งานในเมืองหากคุณเป็นคนที่ต้องการทั้งความแข็งแกร่ง และสไตล์ที่โดดเด่น รุ่นล่าสุดนี้อาจทำให้คุณประหลาดใจ Isuzu ได้นำสูตรสำเร็จที่พิสูจน์แล้วมาปรับปรุงใหม่ทำให้ D-Max HiLanderL มีความทันสมัยหรูหราและมั่นใจยิ่งขึ้น ตั้งแต่แรกเห็น HiLanderL ปี 2026 ก็โดดเด่น สะดุดตากระจังหน้าที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ให้ดุดันยิ่งขึ้นเสริมด้วยไฟหน้าเลดที่คมชัดยิ่งขึ้นให้รูปลักษณ์ที่โดดเด่น และมั่นใจเส้นสายของตัวถังใหม่โฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น แต่ยังคงไว้ซึ่งความแข็งแกร่ง อันเป็นเอกลักษณ์ของ D-Max แม้จะยังคงแข็งแกร่ง แต่ในขณะเดียวกันก็มอบความโดดเด่นที่ลงตัว ระยะห่างจากพื้นยังคงกว้างขวางเหมาะสำหรับการขับขี่ในเมือง และบนเส้นทางที่ขรุขระไม่ว่าคุณจะขับขี่แบบออฟโรดหรือต้องการสัมผัสความโดดเด่นบนทางหลวงรุ่นนี้ตอบโจทย์ได้ทั้งสองด้าน ใต้ฝากระโปรงคุณจะพบกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 3.0 ลิตรที่ผสานพลัง และประสิทธิภาพอย่างลงตัว Isuzu ได้ปรับแต่งสมรรถนะให้นุ่มนวลและตอบสนองฉับไวยิ่งขึ้นไม่ว่าคุณจะเร่งแซงบนทางหลวง หรือขับบนเส้นทางขรุขระด้วยกำลัง 190 แรงม้า และแรงบิดอันทรงพลัง HiLanderL ไม่เพียงแต่ดูแข็งแกร่ง แต่ยังมาพร้อมสมรรถนะที่แท้จริงระบบเกียร์อัตโนมัติได้รับการปรับแต่งอย่างดี และเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลมอบประสบการณ์การขับขี่ที่ผ่อนคลายแต่มั่นใจไม่ว่าคุณจะลากจูงบรรทุกหรือแค่ขับขี่ทั่วไปเครื่องยนต์นี้ ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน ภายในห้องโดยสารทุกสิ่งดูพรีเมียมกว่าที่เคยรุ่นปี 2026 มา พร้อมวัสดุสัมผัสนุ่มแผงหน้าปัดดีไซน์ใหม่ และแผงหน้าปัดดิจิทัลที่ทันสมัย ระบบอินโฟเทนเมนต์หน้าจอสัมผัส ขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto และอินเทอร์เฟซที่ใช้งานง่าย และตอบสนองฉับไวคุณจะพบพอร์ต USB และช่องเก็บของมากมายที่พร้อมมอบความสุขให้กับทุกคน และระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone ช่วยให้ทั้งคนขับและผู้โดยสารรู้สึกสบายในการขับขี่ในรุ่นนี้ Isuzu เข้าใจดีว่าประโยชน์ใช้สอย ไม่จำเป็นต้องแลกมาด้วยความสะดวกสบาย เมื่อขับขี่บนท้องถนนช่วงล่างได้รับการปรับแต่ง ให้สมดุลแข็งแกร่ง เพียงพอสำหรับการบรรทุกสัมภาระ และการขับขี่แบบออฟโรดแต่ไม่หนักหน่วงเมื่อขับผ่านหลุมบ่อหรือการขับขี่ในชีวิตประจำวันฉนวนกันเสียง ได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนๆ และเมื่อขับขี่บนทางหลวงห้องโดยสารยังคงเงียบอย่างน่าประทับใจเมื่อเทียบกับรถกระบะพวงมาลัยมีน้ำหนักเบาแต่แม่นยำทำให้ D-Max ขับขี่ได้คล่องตัวยิ่งขึ้นในเมืองผู้โดยสารด้านหลังยังมีพื้นที่วางขาที่กว้างขวาง ซึ่งไม่เป็นเช่นนั้นเสมอไปในรถระดับเดียวกัน ด้านความปลอดภัย Isuzu ได้ติดตั้งเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่มากมาย ใน HiLanderL คุณสมบัติต่างๆ เช่นระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบตรวจจับจุดบอดระบบเตือนการจราจรขณะถอยหลัง และระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติ ช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจยิ่งขึ้น ขณะอยู่หลังพวงมาลัยระบบกล้อง 360 องศาเป็นโบนัสที่ยอดเยี่ยมเมื่อจอดรถหรือขับขี่ในพื้นที่แคบ